เชิญครับหมอสงเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยนครพนม ผมมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่มีอาชีพเลี้ยงปลาในกระชัง ว่าทำแล้วมันผิดกฎหมายการเดินเรือในน่านน้ำไทย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล่าสุดก็ถูกปรับไป หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่ร้อย บาทเดือดร้อนมากครับ และรายอื่นกับผมขอเรียนมายังท่านเพื่อประสานงานไปยังกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมเพื่อดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าวด้วยนะครับ ท่านประธานที่เคารพ ผมไม่อยากให้ประชาชนเขาได้รับคำตอบว่าต้องดำเนินการตามกฎหมายตามกฎหมายผมฝากไปยังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติด้วยคือข้าราชการนักการเมืองควรมีธรรมะแห่งอาชีพนะครับสมดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์ไทยที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ตัวท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ท่านใช้หลักรัฐศาสตร์หลักปกครองบ้างเถอะครับเหมือนปฏิบัติกรรมนายทุนอย่างปัจจุบันนี้ร้านอาหารโรงแรมที่สร้างขึ้นมาในแม่น้ำไม่ว่าไปเจ้าพระยาแม่กลองท่าจีนมีไปหมดนะครับตอนนี้ท่านผู้ปฏิบัติถือว่าท่านเป็นที่ประชาท่านเป็นที่หนึ่งแต่ประชาชนเป็นที่สองครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับคือพี่น้องจังหวัดของผมคือหมู่บ้านหนองจันหมู่ที่สี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมถนนชยางกูลสองหนึ่งสองจากทิศเหนือไปตามถนนแหลวแม่น้ำโขง ราษฎรใช้เส้นทางดังกล่าวเมื่อถึงหมู่บ้านก็จะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านได้เลย แต่ปัจจุบันใช้เส้นทางนี้เลี้ยวขวาไม่ได้แล้วครับเพราะถูกกั้นการปิดช่องดังกล่าวไม่มีการถามประชาชนหรือทำประชาวิจารณ์แต่อย่างใดเส้นทางนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างไรเลยนะครับประชาชนต้องขับรถวิ่งลงไปอีกสองกิโลเมตรแล้วย้อนขึ้นมาสองกิโลเมตรจึงจะเข้าหมู่บ้านได้ ผู้ใช้รถใช้ถนนเดือดร้อนมากครับท่านประธานผมขอฝากท่านประธานได้โปรดแจ้งกรมทางหลวงแผ่นดินแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ด้วยครับจากขอประกอบขอบคุณยิ่งขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปท่าน